พรรคไทยภักดีนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมครับเรียนเชิญท่านครับ เชิญคุณหมอปรับไมค์นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคำถามของเราทำไมคุณถึงอยากเป็นนายกรัฐมนตรีและคุณมั่นใจได้อย่างไรว่าในประเทศนี้มีคุณเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดนะครับ คุณหมอพร้อมแล้วบอกผมฮะลองเทสเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ
โอเค
เบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ ชัดเจนนะครับ
สามนาทีพร้อมนะครับ สามนาทีเริ่มครับ
พี่น้องครับ ผมหมอวรงค์ครับ ผมเชื่อว่าผมเป็นคนยืนหยัด ผมเป็นคนชัดเจน ผมเกลียดมากคือการโกหก และผมเกลียดมากคือการเอาเปรียบสังคมครับพี่น้องครับ และผมสามารถวิเคราะห์ได้ว่าขณะนี้ศัตรูของชาติคือความยากจน ดังนั้นเราต้องจัดการปัญหาด้วยการปราบปรามการทุจริต การหยุดทุนผูกขาด ไม่ใช่แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ผมมีแนวคิดชัดเจนในการปราบปรามการทุจริตครับพี่น้องครับ เราต้องการยกเลิกแบงค์พันและที่สำคัญที่สุดคือเราจะให้ประชาชนเป็นผู้เสียหายกรณีมีการจ่ายสินบน และเราจะทำพลังงานสะอาดราคาถูกเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้อง โดยจะทำทั้งไฟฟ้าทั้งแก๊สหุงต้มและปุ๋ยยูเรียช่วยพี่น้องประชาชน ทางด้านการเกษตรพี่น้องผมชัดเจนมาก ในการที่จะเข้าไปปลดหนี้ปลดสินพี่น้องเกษตรกร ตั้งใจจะปลดหนี้เกษตรกรให้เสร็จสิ้นภายในสามปี ด้วยการเชิญชวนพี่น้องมาปลูก ปลูกเนเปียให้มีรายได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อไร่ต่อปี พี่น้องครับ พี่น้องเกษตรกรยังมีปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน ผมตั้งใจที่จะนิรโทษกรรมการบุกรุกที่ดินของการเกษตร รวมทั้งจัดสรรที่ดินทำกินในรูปแบบแบบของการเช่าราคาถูกระยะยาว และที่สำคัญที่สุดคือน้ำเพื่อการเกษตร ผมบอกพี่น้องเกษตรกรเลยนะครับว่าเราจะทำแก้มลิงยักษ์ทุกตำบล ส่งน้ำผ่านระบบท่อเป็นประปาเพื่อการเกษตรโดยใช้โซล่า และพี่น้องครับโดยเฉพาะวัยรุ่นทุกคนที่ใช้ซิมโทรศัพท์มือถือ เราจะทำซิมโทรศัพท์มือถือเหลือเพียงเดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ และที่สำคัญที่สุดไทยภักดีจะทำการท่องเที่ยวด้วยการทำโครงการโลกเที่ยวไทยฟรี ด้วยการทำแพลตฟอร์ม สิบสอง ภาษา ตั้งใจว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าประเทศไทยไม่น้อยกว่าร้อยล้านคนภายในสี่ปีครับ เราจะทำการศึกษาหลักสูตรที่เป็นมาตรฐานโลกเพื่อให้เด็กไทยทัดเทียมนานาชาติภายใต้อัตลักษณ์ของความเป็นคนไทย และที่สำคัญที่สุดทางด้านสาธารณสุข เราจะให้สิทธิ์ทุกบัตรรักษาพยาบาลแบบเท่าเทียมกัน และให้สิทธิ์พี่น้องกู้ภัยได้สวัสดิการเทียบเท่าอสมแต่พี่น้องที่เคารพครับขณะนี้เรากำลังเจอขบวนการล้มล้างการปกครองเกิดขึ้นจริงฮะ ด้วยการหลอกลูกหลานของประชาชนที่ทำให้เขาต้องลำบากขึ้นครับพี่น้องครับ และผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องต่อสู้ เพราะพวกผมไทยภักดี ผมหมอวรงค์ผมเด็ดเดี่ยว ผมยืนหยัด ผมชัดเจน นี่จึงเป็นเหตุผลที่ประเทศไทยต้องมีนายกชื่อหมอวรงค์ครับพี่น้องครับ สิบสี่ นี้พี่น้องอย่าลืมนะครับพรรคไทยภักดี ผมหมอวรงค์ครับ หมอวรงค์ หมายเลข หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับพี่น้องครับ